สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม zederrez ครับ เราอยู่ในเกม Room Sandbox Destroy <laughs> ไม่รู้อ่านถูกนะ แต่เป็นเกมที่ทำลายข้าวของในห้อง มันจะมีสี่ สี่แมปอะไรนะ สี่แผนที่ ก็มีห้องด้วย มีอย่างอื่นด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วกัน ไป นี่ นี่นะ ผมเริ่มมาก็จะหันได้ ก็จะมีแถบอาวุธอยู่ข้างขวามือนะครับ มีห้าอย่าง มีเป็นอาวุธปืน ทำลายล้าง โอ้โห ระเบิดเหรอ แล้วก็มี นี่เหมือนเป็นเวทมนต์วะเนี่ย แล้วก็มีพวกดาบ โอ้ ลูกไฟ โอ้ แปลกๆดีวะ เดี๋ยวเลื่อนดูห้องนิดหน่อย นี่ ก็จะมีหุ่นอยู่ ของโต ไหมวะ อ๋อ นี่มีตัวหนึ่ง แต่อาวุธปืนก็จะมีแค่ธนูนะ นี่ กด เป้า นี่ครับ ยิงไป ปุ๊บ นี่ เป้า เล็งได้เลยนะ นี่ ต้องเลื่อนในวงกลมใช่ไหม โอเค แล้วกด นี่ โดนหัวไป ไฟปะ ตูม โอ้ เผาเผา แล้วก็อันนี้เป็น อ่า ระเบิด อ้าว ตูม โอ้โห แรงแรง เฮ้ย เราโยนไปหลายๆอันก่อนได้ปะ นี่ เครื่องผมจะค้างไหมวะ ไม่เป็นไรได้ <laughs> ตูม โอ้โห พังหมดอ่ะ เฮ้ย นี่ชั้นอะไรวะเนี่ย นี่ อาร์ พี จี ไป ตูม อ๋อ อาร์ พี จี จิ๋วเหรอ อ๋อ โอ้ย พังเลย แล้วก็นี่เป็นระเบิด ตูม มันก็จะระเบิด ตูม ค่อยระเบิด โอเค อ๋อ อันที่ล็อกคือต้องใช้ตังค์ ไม่เป็นไร ผมว่ามีแค่นี้ก็ดี เฮ้ย ดาวกระจายเลย เฮ้ย มันเด้งด้วย <laughs> เฮ้ย มันเด้งไปมานี่ เฮ้ย เราลองปาไปหลายอันดิ ป๊าบ โอ้เด้ง ทำลายข้าวของจัด อันนี้เป็นอะไรวะ อ๋อ เลเซอร์เหรอ ว้าบ เฮ้ย มีเงินด้วยเหรอ อ่ะ เรารีแมปหน่อย อ๋อ เดินต้องเดินกดตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่นี่แมป อ่า มี แมนชั่น ห้อง สตูดิโอ แล้วก็มีสวนสาธารณะ แล้วก็เป็นฟาร์มละ โอเค ลองเล่นนี้แป๊บนึง อ๋อ มุมกล้อง เดินได้ นี่ไง เงินเหรอ เอาเงินไปปาหัวเนี่ยนะ เอาเงินไป ตายเพราะเงินเนี่ยนะ อ๋อ มันเป็นหุ่น มันไม่ได้ตาย มันแค่ล้ม นี่ โทรศัพท์ อ๋อ ปาโทรศัพท์ อันนี้อะไร ก้อนหินปะ อ๋อ ก้อนหิน โอ้โมงง แล้วก็นี่หนังกระติก เป้า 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 อุ้ย เฮดซอร์ด เป้า เป้า อันนี้เป็น อุ้ย เด้ง เหมือนก้อนยางเลย อ๋อ เป็นตัวเลข อุ้ย แล้วก็เป็นมีดนะเนี่ย อู้ แรงมาก วางใส่โทรทัศน์ นุ่มนุ่มนุ่ม เหมือนแมงหวี่เนี่ย โอ้ เข้าไปเป็นพิษระเบิดเหรอ โอ้ บ่อยไปเลย ว้าวว้าวว้าว อ๋อ แล้วมีนี่ด้วยนะ สโลว์ นี่มันค่อยๆออกไป ปึ๊บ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  นี่กดก่อนชนก็ได้นะ ชนดิ <laughs> ไม่ชนนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ตูม นี่ค่อยๆนะครับ นี่ อุ้ย ดีดีดี จะเปลี่ยน location หน่อยไหม อุ้ย เรามีนี้ด้วย อ๋อ นี่ไง แรงโน้มถ่วงนะครับ อันนี้ ปึ๊บ ให้มันลอย ให้ไปทางซ้าย เฮ้ย ให้ไปทางขวา แล้วก็ลงมานะครับ ไปสตูดิโอก็ดีกว่า เฮ้ย มีคนนอน อ้าวสวัสดีหนุ่ม เอา เอาเงินไปปะ ไหนว่าเงิน เงิน เงิน อันนี้ไง ให้เงินไป โอเค นอนไป เอาเงินไปแล้วก็นอนนะ โอ้ มันเงินพังลายข้าวของได้ด้วยเหรอวะ อ๋อ นี่พังไม่ได้ เรากระจายดีกว่า นี่อยู่มุมนี้ดีกว่า ปาเรากระจายไป ไปไป ปาไปให้เต็มห้อง โอ้โห ทำลายข้าวของจัด โอ้ย นั่นลมไปแล้ว นี่ครับ slow motion ผมน่าจะค้างๆเลยนะ slow motion ไม่เอาดีกว่า ไม่มัน
Nope.
มีปืน มันไม่มีปืนเนาะ ไม่เป็นไร มี อาร์ พี จี นี่ไง ตูม ตูม โทษทีนะหนุ่มที่นอนอยู่ ไม่ได้ตั้งใจ มีตู้เย็น ตู้เย็นมีอะไรกินไหม โอ้ย ไม่น่ามีว่ะ พังแล้ว เดี๋ยวเรามารีใหม่ดิ ผมจะวาง วางระเบิดไปให้หมด แล้วก็ระเบิดทีเดียว กลายเป็นกุ๊กโกคัน มาดูผลงานของเราหน่อย ตูม โอ้โห โอ้ พังเลยเหรอ
Nope.
ไปกันต่อไปดีกว่า อ่า เราเล่นนี้หน่อย ในน้ำท่วง นี่ ไปหมดเลย ลอย ไปอันนี้ดีกว่า นี่สวนสาธารณะ อุ้ย มีคนนอน ชิลมากเลย ผมเล่นแรงโน้มถ่วงก่อนละกัน เอาลอยลอย เฮ้ย ทำไมนี่ลอยไป เอา เอา ลอยหายไปเลย <laughs> อันปกติมันจะมีหลังคากั้น อันนี้ไม่มี ลอยไปเลย ฮะ อ๋อ ออกไม่ได้ เอ้า แล้วผมเล่นไงวะ อ๋อ ต้องให้มันหล่นลงมาปะ มันร่วงไหม เอ้า มันหายไปเลย ต้องรีสินะ <laughs> หายไปหายไปเลย เผา ตูม ใครเข้ามากินอะไรกันวะเนี่ย โห กินเบียร์เหรอ ว่าไงหนุ่มนอนกันสบายใจจัง ระเบิดภูเขา เผากระท่อม เฮ้ย บาร์บีคิว แต่เรากินไม่ได้หรอก เลเซอร์อยู่นี่นี่นี่ ตอนนี้ผมช่วยเผานะครับ นี่ ฟ้า ต้นไม้ยิงได้ปะ โอ้ดูดูดูนุ่มนุ่มนุ่ม อ๋อ ไม่ได้วะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ไปฟาร์มดีกว่า อุ้ย ฟาร์ม อุ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย เหมือนจะซ่อนนี้ด้วยใช่ไหม โอเค ซ่อน ยู ไอ เป็นระเบิดดีกว่า โยนระเบิดไปก่อน ปึ๊บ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  เอ้า แค่โยนไปก็ล้มแล้วเหรอ ป๊าบป๊าบป๊าบ ตูม หายเกลี้ยงอ่ะ เฮ้ย กล่องบัง โอ้ ลอยขึ้นมาครับ แวบ เอ้า หายไปหมดเลย <laughs> เก็บมันก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้นะ โอ้ย ไปหมดแล้ว บ้านเมือง <laughs> ผมว่าสนุกนะเกมมันผ่อนคลาย แต่มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อุปกรณ์ก็ต้องไปเสียเงินซื้อเวอร์อีกเวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็มุมมองผมว่าแคบไปหน่อย ให้มุมมองกว้างกว่านี้นะ <laughs> ลอยไปหมดแล้ว ก็สนุกใช้ได้อยู่ ไป ปล่อยให้มันลอยไป ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ เล่นก็เล่นเพื่อความสนุกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นเกมนะครับ อย่าไปทำตามในชีวิตจริงนะ แต่ไม่ได้มีใครทำตามหรอกมั้ง <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย